เธอของฉันพี่ฟ้าค้าง
หนูไม่ได้ค้างหนูเก๊กอยู่
ไม่ได้ค้างนิ่งเฉย
น่าจะเป็นที่เน็ต
ตอนเนี้ย
คุยคุยมาเขาไหลตลอดเลยพี่ชี
ค้างปะ
ไม่
ไม่ค้างปะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะค้างอยู่หรือเปล่า
เห็นปะ
เกลียดด้วยนะ
ทำท่าทาง
เกลียดด้วยนะ
ค้างจริงนะ
ตลกหกสามที่มันกัน
ค้างจริงนะ
ค้างสวยนะ
เออ
ค้างสวยนะ
อะไรทำมีเนี่ย
ทางนี้
มันมีมันมีอ่ะง่วงแล้วลูกอิงฟ้า
เออ
ฮะ
ตื่นมีนาตื่น
ง่วงเหรอ
มีนาตื่นก่อนค่ะ
พี่แชมป์เชื่อปะวันนี้หนูนอนไปทั้งหมดสิบหกชั่วโมง
ยิ่งกว่าแมวอีก
อยากนอนดีกว่าลูก
โอ้
แล้วหนูยังง่วงอีกเหรอ
เปิดแฮร์รี่ปุ๊บยังไม่ทันได้เข้าฮอกวอตส์เลยหนูหลับแล้ว
เลิศ ก็จะจบเรื่อง
ไม่แล้วคือกินยาไปไงอยากให้หลับแบบลึกๆอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวเราต้องไปทริปภูเก็ตอีกยาวไกล
อ่า
เลยหลับ ให้เต็มที่ซะ
อ่าเขาพร้อมนะ
ผู้กำกับเรา ยังอยู่ปะ
อะไรนะ
เธออยู่ยังอยู่
ออกมาละ
ฉันฟังเธออยู
อยากให้ผู้กำกับพูดกับแฟ่นๆสักนิดนึงครับในการฝากซีรีส์เรื่องนี้
ได้เลยก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะว่าเป็น Show Me Love เรื่องเนี้ยน่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนว้าวมากๆเพราะว่ามันมันเป็นมิติใหม่แล้วก็เราเชื่อว่ามันมีหลายๆหลายๆซีนหลายๆเทคนิคหรือหลายๆการเล่าเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมหรือว่าเออที่คุณคิดว่าคุณนำซีรีส์ไปแล้วอะเราว่าซีรีส์นำคุณไปอีก
อื
อืม
ม
แล้วแอบถามได้ไหมครับเห็นแฟนๆแบบว่าถามมาเยอะมากว่าแบบจะมีฉากแบบว่าฟินจิกหมอนแบบเยอะไหม
ก็ ฉันจมูกบานตามเขาแล้วอะ
อันนี้ดิ
ล่าสุดซีนล่าสุดเมื่อวานเลยแบบว่าฉันเดินไปบีบใช่ไหมแล้วฉันก็แบบว่าอยู่ดีๆมันก็หันมาพูดกับมาเองว่าแบบน่ารักว่ะอย่างเงี้ย
ใครพูดใครพูดครับ
ฉันฉันพูดเองฉันพูดเลย
แต่เรา
อ๋อพูดเอง
น่ารัก
น่าร
แสดงว่าถ้าผู้กำกับอย่างคุณน่ารักมันต้องออกมาดีมากๆแน่
ั ก
อ่า
เน็ต
เดินดูเชอรี่
ลุ้นมาก
ค้างสุด
ลุ้นเน็ต
หลุนเน็ต <laughs> ตั้งแต่ต้นไลฟ์มาถึงตอนนี้คือชาล็อตไม่หยุดกินเลยหนูหิวมาจากไหนลูก
เวลาหนูเขินหนูจะต้องกินค่ะ
ๆอืม
โอเค งั้นฝากติดตาม
ได้
ครับผมก็ฝากติดตามซี
ซีรีส์
ได้
รีส์กันด้วยตอนนี้ก็เห็นอย่างที่บอสของเราบอกว่าถ่ายไปแล้วเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะ complete ละแล้วก็ใกล้ on air แล้วด้วยตื่นเต้นมากๆเลยแฟนๆก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเพราะว่าช่องทางของการติดตามอัปเดตกับซีรีส์ของเราตอนนี้มีแบบหลายโซเชียลมากไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Instagram Twitter แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้ทุกๆวันเราก็จะมีการโพสต์ด้วย
อ่าจะจะพยายามแบบ เอ่อโพสต์แบบ behind the scene อ่านิดนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ให้ทุกคนได้ดู
อะไรชาล็อต
ทำ
เอาไปลงไง
มีม
เอาไป
เอาไป
อ่
ลงให้คน
ลง
า
ดู
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณชีวินผู้กำกับของเราด้วยนะครับมาพูดคุยเม้าท์มอยกันนะครับแล้วก็แชร์ความน่ารักนะครับให้กับแฟนๆของเรา
เติมเน็ตด้วยนะ เติมเน็ตด้วยนะ
ขอบคุณนะคะพี่ชีวินเดี๋ยวเจอกัน
เติมเน็ตด้วยนะ
เติมเด็ด
วันที่สอง
สวัสดีค่ะ
ด้วย ขอบคุณ
เจอกันครับบ๊ายบาย
นะครับผู้กำกับของเรา
บ๊ายบาย good night ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ อ่ะก่อนจะวางสายพวกเธอสองคน
หัวใจไหน
ขอนิดนึงก่อนนั้น อย่าลืมบอกทุกคนให้ add นี่ไปด้วยไลน์แอดมิดแกนอ่ะไปซื้อบัตรวันเกิดของเธอนะอิงฟ้า
ยัง ไม่ไหว
อยากไม่ว่า
เอ้า ฉันรักเธอขนาดไหนฉันรักเธอขนาดไหนฉันอยากให้คนมางานเธอเยอะๆจริงๆ
ก็บอกได้เลยว่าใครไม่มาก็ถือว่าพลาดมากเนอะเพราะว่ามันก็เป็นธีมที่
ล่าสุดวี ไอพีหมดแล้ว
พี่แชมป์บอกไปยังว่าธีมอะไร
บอกแล้วบอก
บอก แล้วเป็นธีมแบบย้อนยุคแบบว่าแนวแบบทองกวาวไอ้คราวอะไรอย่างเงี้ยเป็นมนต์รักลูก่ทุ่ง
อ่า อ่า ใช ซึ่งหนูอ่ะจะแต่งเป็นย่าฟางส่วนหนูดีแต่งเป็นไอ้ทุย
อ่ะเลิศ
ใช่แต่งคู่กัน
จริงไหมเนี่ย
แล้วชาล็อตเป็นนกเอี้ยงอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันรอดเป็นนก
ใช่
อ๋อ
เกาะเกาะไอ้ทุยอีกทีหนึ่ง
เออ
หนูเป็นดินได้
ล้อเล่น
ไหมจะได้อยู่กับย่าตลอดไป
เออ
เอาแล้ว
อะไรวะ
เขาบอกว่าเขาขอเป็นดินเพราะว่าอิงฟ้าบอกว่าจะเป็นหญ้า ชาล็อตขอเป็นดิน
อ๋อ
ไม่รักรักไอ้พวกบ้า
ย่าตลอดไป
อ๋อ
เออ
จะเก็ตโอเค
แต่ฉันขอเป็นในคราวแล้วกันฉันจะได้โกยทั้งดินทั้งหญ้าเลยยำยำยำไปเลย
เหมือนวันนั้นเราต้องเป็นนะ โอเคเอางี้เอางี้เอางี้ทำนี้
ให้พี่แวนเป็น ทองกวาว
ทำนี่ทำหัวใจให้
หัวใจคนละฝั่ง
ทำหัวใจให้หน่อย
หน่อย no no together
เอาแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยประกบกันอย่างเงี้ยคนละข้าง
together
คนละข้างคนละข้าง
ของหนูน้องอยู่ข้างบนน่ะ
เธอสลับทิศกันหรือเปล่า
หนูต้องเป็นข้างขวาดิไอ้เดี๋ยวอ๋อก็ของน้องมันจะสลับกัน
อ๋อไม่ มันสลับกัน
อ่าไม่ของชาลอต
อ้าว
อ่างั้นอย่างงี้ก็ได้ให้คนแคป
อ่ะงั้นแชมป์เอาตัวออกไป
ฉันแบบว่าเหมือนแบบ
ชาลอตต้องใช้มือชาลอตต้องใช้
ขวาไหม
เออ
มือขวา
สสลัดลองใช้มือขวาก่อนสลัดลองใช้มือขวามาที่หน้าจอมาที่หน้าจอ
เราใช้มือขวาเข้ามา
เดี๋ยวก่อนชาล็อตใช้ไอเนี้ย
อิงอิงใช้มือซ้าย
มือเนี้ยแล้วอิงฟ้าใช้มือเนี้ยให้มันประกบกันอ่ะ
เขาไม่เห็นเขาเห็นมือแบบ
แล้วกันนะ
อิงฟ้าสลับมือ
พี่ฟ้าอีกด้านหนึ่งค่ะ
อิงฟ้าอีกด้านหนึ่งอิงฟ้าอีกด้านหนึ่ง
เออเออชาลอตถูกแล้ว
อิงฟ้าอีกด้านหนึ่ง
ชาลอตถูกแล้วแต่พี่ฟ้าอาใช่พี่
อีกด้านหนึ่ง
ใกล้ใกล้เขาอีก
ฟ้าเข้ามาอีก
เออ โอ้ตายแล้ว
ใกล้
ชา
อ่ะแล้ว
แล้วใกล้ได้แล้ว
มันตึงสายชาร์จน่ะ
ชา
อะไรคะ
ชาล็อตเอามือมาใกล้หน้าจอหน่อยลูก เอามือมาใกล้หน้าจอหน่อย เออ ใกล้อีกใกล้อีก
เออ
ใกล้อีก เอาแค่มือไม่เอาหน้า เอาไม่ได้
เออ
เอ้ย
จะ
เออไกลละไกลละ
ได้ไหมวันนี้ มันจะได้ไหมหัวใจวันเนี้ย
ใกล้ละเออ หรือว่าเราเอาให้น้องเอาหน้าเข้าในหัวใจ
เออ อ่ะถือว่าได้
ถือว่าได้ได้ถือว่าได้
ฉัน ยอมในความพยายามของเธอ
ของั้นขออย่างนี้ทุกคนอีกอันหนึ่ง อิงฟ้าอย่าหาไก่สิ
เฮ้ยเฮ้ย เออเดี๋ยวไม่ได้นอนแล้ว
หิวข้าว
ค่ะ
สองข้างดิ
อิงฟ้ามือหนึ่งนางถืออยู่
อ๋อ เอ้า ไม่ได้ตั้ง อ่ะอิงฟ้าข้างเดียวก็ได้
ติดสายชาร์จไงเนี่ยสายชาร์จเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะแม่
ข้างเดียวอ่ะ เอาแก้มอีกข้างหนึ่งแทน ปัดแคป หนึ่งสองสามแคป ค่ะ เออ
อ่ะ
โอเคอ่ะอันนี้กระต่ายให้หน่อย
ทุกคนมากันเยอะๆนะวันเกิดอ่ะอยากให้มาเพราะว่า
ขอกระต่ายหน่อย
มันแบบมันมีเขาเรียกอะไรมีทั้งลิเกมีทั้งธีมให้ดูแล้วก็ยังมี after party ให้ทุกคนได้แบบร่วมอยู่ด้วยกันใน moment วันสำคัญเป็นปีแรกเลยนะพี่แชมป์ที่หนูจัดแล้วมีสมาชิกครอบครัวเยอะมากขนาดนี้ปกติไม่จัดกับครอบครัวก็ไม่ได้จัดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้ว แล้วอิงฟ้าก็บอกว่าเดี๋ยวบัตร
ตื่นเต้น
วี ไอ พี อ่ะจะมีเป็นแบบสุ่มอ่าเป็นกิจกรรมแจกด้วยก็คือจะเป็นของรักของห่วงอิงฟ้า
ก็คือเกี๊ยว
นั่นก็คือพริกเกลือลาว
เออ มีเกี๊ยว
มีพริกเกลือลาวกระปุกนั้น
เออ
มีเชอรีน
ก็เดี๋ยวไปค่อยไปว่ากันว่าจะเอาอะไร
โอเค
โอเควันนี้ขอบคุณอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตมากนะที่มาเม้าท์มอยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อยๆเลยทั้งสี่ช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับก็อย่าลืมติดตามมาได้อ่าแฟนๆจาก ไอ จี อย่าเพิ่งน้อยใจเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะมีไปไลฟ์ที่ ไอ จี บ้างแล้วก็ไปแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ Show Me Love นะครับแค่อยากบอกรักนะครับบ๊ายบาย
bye bye ฝากด้วยนะทุกคน
พรุ่งนี้เจอกันนะชาล็อต
เจอกันพรุ่งนี้ที่สิงห์บุรีค่ะ
เจอกัน
ลงไลฟ์หนูก็นอนต่อใช่ปะ
เดี๋ยวฉันจะไปไลฟ์กับเธอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย